สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ อว ร่วมกับมบส พัฒนาชุมชน อุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาคร และศูนย์การค้าเซ็นทรัลมหาชัย จัดงานมหกรรมสินค้าดี U2T for BCG ครั้งที่ 2 at สมุทรสาคร วันที่ 24-26 มีนาคม ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลมหาชัย โดยการจัดงานในครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงเจตนารมณ์ของคณะกรรมการจัดงาน หน่วยงานภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ที่ต้องการร่วมกันสนับสนุนผู้ผลิต ผู้ประกอบการ และผู้เข้าร่วมโครงการ U2T for BCG ให้ได้มีโอกาสพัฒนาผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ด้วยองค์ความรู้ เทคโนโลยี นวัตกรรม จากอาจารย์ บุคลากร และผู้เชี่ยวชาญของมหาวิทยาลัยอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการจัดงานแสดงสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน U2T เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดให้แก่ผลิตภัณฑ์ และสินค้าที่มีศักยภาพตลอดจนเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน การขยายโอกาสเพิ่มรายได้และประสบการณ์ให้แก่ผู้ผลิต
กิจกรรมในวันนี้ก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์นะคะนำสินค้าของ ประชาชนในชุมชนและท้องถิ่นที่เราได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนายกระดับ มูลค่านะคะขึ้นมาแล้วก็เอามาแสดงสินค้าเพื่อที่จะเป็นการขยายช่องทางในการหารายได้ให้กับเขาเพิ่มมากขึ้นค่ะจากเดิมที่เราได้ลงไปช่วยเขาพัฒนา สินค้าต่างๆแล้วเนี่ยนะคะ โดยส่วนใหญ่ประชาชนเขาก็จะมีการขายในช่องทางออนไลน์บ้างขายตรงบ้างหรือว่าขาย ในรูปแบบต่างๆวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยค่ะได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการเปิดช่องทางการขยายสินค้าให้ขายสินค้าให้กับพวกเขาด้วยค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของโครงการ U2T for BCG นะคะซึ่งเราทำหลากหลายรูปแบบแล้วก็หลากหลายกิจกรรมแต่หลักๆเลยเนี่ยในส่วนของมหาวิทยาลัยเองเนี่ย งานหลักๆของ U2T เราก็คือนำองค์ความรู้ คืออาจารย์แล้วก็นักศึกษาเนี่ยค่ะนำงานองค์ความรู้วิจัยแล้วก็นวัตกรรมเนี่ยลงไปช่วย เพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์พื้นบ้านนะคะ แต่ว่าการ ทำโครงการในเรื่องของการออกบูธหรือว่าออก นิทรรศการอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราเป็นทำให้มันครบวงจรทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะคะเพื่อที่ว่า ชาวบ้านจะได้มีช่องทางในการขยายตลาดมากยิ่งขึ้น เริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะก็ 24 25 26 3 วันเต็มๆนะคะส่วนชาวบ้านที่นำสินค้ามาเนี่ยก็มีอยู่ทั้งหมด 93 รายการนะคะก็มีทั้ง สินค้าจำพวก สินค้าของใช้เครื่องใช้นะคะสินค้าทางด้านการเกษตรสินค้าทางด้านอาหารนะคะรวมไปจนถึงผลิตภัณฑ์ เพื่อที่เป็นการขายอื่นๆหลายๆรูปแบบค่ะนะคะที่เรานำมาในวันนี้ค่ะทั้งหมด 93 รายการในการ คำนวณรายได้ที่จะเกิดจากการนำสินค้ามาขายงวดนี้ค่ะเราตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าน่าจะมีการกระจายรายได้ ไม่น้อยกว่า10%จากเดิมที่เขาเคยได้เป็นรายได้ของเขาอยู่แล้วอะค่ะก็คาดว่าจะมีผู้ที่สนใจนะคะเข้ามาชมแล้วก็ซื้อสินค้า ทุกวันในวันที่ 24 25 26 นะคะซึ่งน่าจะมากกว่าปกติที่เขาเคยขายได้ในแต่ละวันอยู่แล้วค่ะกิจกรรมครั้งนี้ของเราสำหรับโครงการนี้คิดว่าน่าจะเป็นกิจกรรมสุดท้ายของปีงบประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราเริ่มการจัดกิจกรรมปีงบประมาณใหม่ก็คือปี 2566 เนี่ยอีก 6 เดือนนะคะที่เราจะขยายโครงการนี้ต่อซึ่งเดิมเนี่ยเราทำทั้งหมด 7 จังหวัด 118 ตำบลนะคะ ถ้าอีก 6 เดือนถัดจากนี้ไปเนี่ยเราก็น่าจะขยายพื้นที่ใน การจัดโครงการนี้ไปอีกก็คาดว่าจะมีผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการนำงานองค์ความรู้วิจัยและนวัตกรรมของเราลงไปต่อยอดให้กับ ผลิตภัณฑ์ต่างๆของชุมชนและท้องถิ่นเนี่ยก็น่าจะมีสินค้าเพิ่มมากขึ้นแล้วทุกครั้งของการทำโครงการเสร็จสิ้นเนี่ยค่ะเราก็จะมีการทำกิจกรรมในลักษณะอย่างนี้ค่ะอย่างน้อย 2-3 ครั้งค่ะค่ะก็ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกๆแขนงนะคะที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการประชาสัมพันธ์ ถึง ความสำเร็จของโครงการ U2T for BCG นะคะซึ่งเป็นโครงการที่ มุ่งเป้าไปที่การยกระดับรายได้ให้กับประชาชนในชุมชนท้องถิ่นหลังโควิดนะคะก็อยากจะให้ ผู้ที่เห็นหรือผู้ที่เข้ามา มีส่วนร่วมในครั้งนี้ค่ะช่วยบอกกันต่อๆไปค่ะว่าผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าทั้งหลายที่ชาวบ้านได้นำ มาแสดงในครั้งนี้ค่ะนอกจากจะเป็นการ ขยายหรือว่านอกจากจะเป็นการ แสดงให้เห็นถึงการนำองค์ความรู้ของมหาวิทยาลัยลงไปสู่ประชาชนแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นการช่วยยกระดับ รายได้ให้กับประชาชนในชุมชนท้องถิ่นอย่างแท้จริงนะคะ สิ่งที่เรานำมาขยายหรือว่าสิ่งที่เรานำมาแสดงนิทรรศการในวันนี้ค่ะ เป็นภูมิปัญญาของทั้งชาวบ้านร่วมมือกันกับมหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้นการอุดหนุนสินค้าของชาวบ้านที่นำมาจัดนิทรรศการในครั้งนี้ถือว่าจะเป็นกำลังใจให้กับชาวบ้านได้มี อาชีพนะคะมีการสร้างงานเป็นการอุดหนุน ภูมิปัญญาของคนไทยด้วยกันเองค่ะก็อยากจะขอขอบคุณสื่อมวลชน เช่นเดียวกันนะคะที่ได้มีส่วนช่วยในการประชาสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะก็ขอเชิญชวนเข้ามาให้กำลังใจพวกเรากันเองในครั้งนี้ด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ